โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับช่อง NayEuroX2 อีกเช่นเคยนะครับ ก็ คือไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมเสียงไมค์มันถึงเปลี่ยนไป อันนี้ผมเอามาอัดใน โทรศัพท์มือถือนะครับผมเสียงไมค์มันก็เลยดูชัดขึ้นนะ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดตัว ID 2 ของผมนั่นเองนะครับผม ID ทุก ID ของผมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือปั้นเองหมดเลยนะครับผมนะ ID นี้ก็เป็นหนึ่งใน ID ที่ผมปั้นเองและสร้างรหัสเองเหมือนกันนะครับ ซึ่งรหัสหนึ่งที่ผมลงคลิปก่อนหน้านี้ รหัสนั้นก็สร้างตอน Fairy Tail เหมือนกันนะครับผมเอ้ยไม่ใช่สร้างตอน Fairy Tail ก็คือหลัง ก่อน Fairy Tail ที่มันมีตู้สล็อตโยมิมาก่อนนะครับผม แต่รหัสนี้นะครับผมสร้างตอน Fairy Tail มาแล้วผมก็ดองมาไว้นะ แล้วผมรู้สึกว่า ID 1แบบอยากคือผมอยากมี ID แบบ ID 2ของตัวเองบ้างนะผมก็ไปค้นเมลมาอ้าวก็เจอไก่เอลซ่าอยู่ งั้นผมก็จับปั้นเลยนะครับผมไปเอลซ่าไอไก่เอลซ่าที่ผมดองไว้นะครับผม ใน ID นี้เนี่ยครับปั้นมาเป็นระยะเวลาประมาณ จะเข้าเดือนที่3ได้มั้งอันที่เริ่มนะที่เริ่มแบบเริ่มจริงจังนะครับผม ก็ รหัสนี้เคยเติมแค่แพ็ค comeback มาอย่างเดียว อย่างอื่นไม่เคยเติมแม้กระทั่งขนนกนะครับผม นี่แม้กระทั่งขนนกนะที่ไม่ได้เติมนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูเกียร์รหัสนี้กันเลยนะครับผม มีแผนว่าจะปั้นอาดัมแม็กเป็นตัวต่อไปนะฮะ เพราะว่าทีมผมนี่ขาตัวชนมากๆเลยนะตัวชนไอ้หานี่ทำอะไรไม่ได้เลยเจอธาตุไม้ยิงโป้งเดียวไส้ทะลักเลยนะผมคนที่เด็กประถมกู <laughs> โอเครหัสนี้นะครับมีเกียร์7ดาว2ชิ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกียร์ฟรีเนาะเกียร์ฟรีหมดเลยนะช่องแรก ช่อง2ก็มีใบมะดือนะครับผมแล้วก็ชุดฮาโลวีน ชุดฮาโลวีนนะใครจำได้นะก็จะมาช่วงฮาโลวีนน่าจะแบบ หลัง Fairy Tail มั้ง จะแจกเหมือนกล่องฮาโลวีนมาแล้วผมก็เปิดแล้วผมก็ได้มานะครับรหัสนี้ ช่องสุดท้ายก็เป็นปากกาลีโอนาร์ดนะครับผม ที่ได้จากแพ็ค comeback เนาะ แต่ไอแพ็ค comeback นั่นนะปากกานั่นนะโอ้โหผมเจ็บมากเลย แม่งไอแพ็ค comeback กับไอแพ็คเริ่มต้นอ่ะแม่งได้หมอดู2ตัวมาทำส้นตูดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นะ ไม่รู้เพื่อ แม่งเกมไม่เล่นผมเจ็บมากเลยดูดิ2ตัวมาทำซวยเลยวะ โอเคเดี๋ยวผมจะพารหัสนี้ไปลง PVP กันก่อนเลยละกันนะครับผมนะ อาจจะแหลกๆหน่อยครับผมอัดในโทรศัพท์นะผมแล้วโทรศัพท์เครื่องนี้มันเป็นโทรศัพท์แบบ น่าจะเป็นโทรศัพท์เก่านะ คือมันเป็นโทรศัพท์เก่าของผมก็คือผมซื้อเครื่องใหม่มาใช้แล้วผมก็ อยากลองเอาเครื่องเก่ามาใช้ดูก็มันก็พอใช้ได้ก็เอามาลองใช้ดูนั่นเอง นะ ก็คือจอมันอะจอมันจะไม่มีส่วนเกินเหมือนรหัสไม่ใช่เหมือนโทรศัพท์เครื่องก่อนของผมนะโทรศัพท์หลักอะ มันจะไม่มีส่วนเกินนะอันนี้คือจะเห็นแบบ เต็มจอ YouTube เลยนะผม ผมก็เลยตัดสินใจที่อัดในเครื่องนี้แต่มีอาการกระตุกนิดนึงนะเครื่องเก่าแล้วแหละ แต่ก็ได้ภาพที่มันเต็มหน้าจอมาแล้วแล้วก็ค้างไปดอกหนึ่งเมื่อกี้ ก็ต้องเข้าใจนะมือถือไอ้นี่เป็น vivo Y53 นะครับผมราคา แต่ก่อนก็มา 4,900 นะครับผมสเปคก็แรม2 ROM 16นะแม่งกูค้างจริงด้วยโอ้โห แรม2 ROM 16นะครับผม Snapdragon 425 เป็นตัวเก่าชิบหายเลยนะครับผมจอเป็น HD ปกตินะผมไม่ใช่ HD Plus ส้นตีนหาเหวอะไรทั้งสิ้นนะครับผม จอภาพมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ก็ลองเอามาใช้ดู เอามาใช้อัดนี่แหละแต่ มันกระตุกว่ะเดี๋ยวผมขอพิจารณาก่อนนะว่าจะอัดในโทรศัพท์ต่อหรือจะอัดในคอมดีแต่ผมว่ามันกระตุกมากเลยนะ โปรเซสเซอร์แม่งทิมโอ้โหอาการกระตุกออกแล้ว นะ Ranger นี่เป็นเกมที่ไม่ค่อยกินสเปค มั้ง แม่งไม่กินหรอกผมว่ามัน ไม่รู้มันใช้อะไรประมวลผลในการ แสดงภาพหน้าจอไอตัวเกมออกมานะ ไม่รู้ใช้การ์ดจอหรือเปล่านะเพราะว่า คือเครื่องผมมันแรงพอตัวอยู่นะ Snap 665 นะ ก็เล่น แบบไม่เปิดเสียงนะคือเปิดเสียงเหมือนเป็นเกมบั๊กอะไรของมันไม่รู้เปิดเสียงปุ๊บแม่งแหลกทันทีนะครับผมแนะนำ Ranger แนะนำให้เล่นแบบปิดเสียงนะไม่งั้นมันแหลกนะครับผม โอเคไปเลยละกัน คือที่เสียงไมค์ในโทรศัพท์มันดีกว่าเพราะว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ในคอมมันคือ มันถ้าไม่ตัดเสียง noise หรือเสียงรบกวนออกในคอมมันจะแบบมีเสียงซ่าเข้ามานะครับผมแล้วก็กลัวจะเสียงเมาส์จะรบกวนด้วยเนาะแต่คือในโทรศัพท์คือผมลองอัดมาแล้วมันก็ ไม่ได้แย่เลยนะครับผมก็คือ ไม่มีเสียงรบกวนแล้วก็เสียงไมค์ชัดกว่าเดิมไม่มีเสียงซุซาซิซาซุซาควยอะไรไม่รู้เลยนั่นแหละนะ เอ้ย easy ว่ะโอ้โหตีไปพูดไปเพลินแล้วเนี่ยตีไปกี่ตัวแล้ววะเมื่อกี้เอ้ยตีไปกี่ทีมแล้ววะ เหมือนพอเล่นไปสักพักให้อันนี้ผมเพิ่งรีล้างเครื่องมาเลยนะเราต้องเล่นสักพักให้เครื่องมันแบบอะไรอ่ะ ให้เพื่อมันปรับสภาพนะครับผมแม่งใคร add มา ต้องเล่นให้เครื่องมันปรับสภาพนะ จะได้แบบ จำพวกแบบกราฟิกไอ้พวกนี้ได้นะครับผม แต่ มันก็มันไม่เชิงกระตุกมันค้างอะภาพมันค้างเป็นจังหวะจังหวะ อู้ชนะเรียบร้อยนะผมอาดัมแนะนำให้เปิดเก็บไว้นะครับตัวบั๊กนะครับผมตัวแม่งเก่งเกินเอาจริงเก่งนะผมปั้นรหัสหลักแล้วถ้าใครจะไม่ผิดนะ เราไปย้อนดูคลิปรีวิว ID 1ได้เลยนะอาดัมแม่ง บวกอาดัมบวกเอลซ่าแม่งเท่ากับแบบโอ้โหตัวแม่งเก่งอ่ะคือตันก็ลึกนะผมตีก็แรงธาตุไม้ร้องงองแงเป็นกระโปกเลย นะครับผมขนนกหมดแล้วนะเดี๋ยวผม โอเคครับเรามาตีหอกันต่อเลยนะก็เล่น PVP จนแบบขนนกไม่หมดเร็วจัดเลย ไม่รู้เหลือเท่าไหร่อ่ะคือคุยเพลินจนแบบไม่รู้หายหิวแล้ว มาตีหอกันเลยตอนนี้ชั้น49นะครับผมจะตีแค่ชั้นเดียวพอเพราะว่าชั้น50ดูทรงไม่ไหวนะครับผม โอเคปล่อยมาเลย คือบอสพวกนี้ไม่ใช่เป็นอะไรลูกสมุนมันก็ตีค่อนข้างที่จะแรงพอตัวอยู่นะ ด่านเนี่ยสำหรับรหัสผมนะถ้ารหัสหลักผมไม่ รหัสหลักผมไม่ตกเป็นขี้เลยนะผมด่านนี้ นะก็ค่อยๆปั้นกันนะครับสายพีก็สู้ๆกันนะครับผมอย่ายุ่งยอมแพ้นะครับ คนที่รักเกมนี้จริงๆเขาไม่ทิ้งเกมนี้กันหรอกครับผม คือไอดีหลักผมอะเป็นสายเติมเป็นเติมแพ็คแล้วก็บี้บางครั้งนะ แต่ไอ้รหัสพวกนี้คือเอาแค่แพ็คพอนะครับผมไม่มีเงินที่จะเติมไม่มีเงินที่จะเติมทุกรหัสหรอกแม่งจนทันทีนะผมจะเติมเงินทุกรหัสอะไม่ไหวไม่ไหว ครับผมเราก็ต้องมีรหัสในรหัสหนึ่งที่เราจะเติมหนักเป็นพิเศษนะครับผมถ้าเราเติมแบบแม่งทุกรหัสเราก็ เสียเงินเปล่าๆนะครับแล้วกูแพ้ครับผม <laughs> ได้ไงแม่งติด มันไม่มันติดลำนำอ่ะตัวอะไรไม่ติดลำนำวะสัตว์หัวร้อนแล้ว โอเคผมจะมารีวิวแค่นี้ก็พอนะครับผมแม่งแพ้อายคนดูไปดอกนึงนะฮะ โอเค เป็นไงกันบ้างนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ มีอาจจะพูดคำพูดจาหยาบคายอะไรก็ ขออภัยด้วยนะครับผมมันเป็นสไตล์ของช่องเราเนาะแล้วกูเข้าเหี้ยเลย <laughs> โอ้โหแม่งติดปากตลอดเลยคำพวกนี้นี่ โอเคนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ NayEuroX2 นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ